พุทธังธัมมังสังฆังวันทามิ บุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดป่วยภัย บุญปีทักบุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไปบุญส่งให้สารพัดสวัสดี ขอโอกาสพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ เจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยมผู้ขวัญขวาย ในบุญในกุศลในคุณงามความดีทุกท่านทุกคนเด้อ วันนี้ได้รับสายทาน ศรัทธาจากคณะญาติโยม บ้านน้อยนาเวิน ซึ่งเดินทางมาถวาย ภัตตาหารสังฆทาน ด้วยแรงแห่งกตัญญูกตเวทิตาธรรม นึกถึง บุญคุณของผู้มีอุปการะคุณ คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายตลอดญาติญาติ ว่าชีวิตของเราได้มาจากพ่อกับแม่คนทั้งโลก มากมาย นับไม่ถ้วนไม่มีผู้ใดสามารถมอบ ทรัพย์สมบัติให้เราได้ คืออัตภาพร่างกาย ชีวิตและจิตใจ ชีวิต และร่างกายกายและใจนี้ เป็น สมบัติอันล้ำค่าที่พ่อแม่ได้มอบให้ เพราะฉะนั้นจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ในญาติญาติ ตลอดถึง ผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีคุณพ่อใหญ่สาร แม่ใหญ่แดงป้องกันก็รายการ อุทิศนำอาจารย์ ครับอุทิศเขียนครับ จะได้ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระ สมาทานศีลแล้วก็จะได้ถวาย ทอดผ้าไตรบังสุกุล เพื่อเป็นทักษิณานุปทาน และก็จะได้ถวาย ภัตตาหารสังฆทาน แก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อจะได้เป็นบุญเป็นอานิสงส์ อุทิศให้ญาติญาติมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้นเพราะฉะนั้นญาติโยมผู้สะดวกก็ เจริญพรเด้อเพื่อจะได้ เป็นพลังแห่งบุญ วันนี้ได้รับสายทานศรัทธา จาก คุณโยมแม่มคำแสง พร้อมครอบครัว คุณแม่เขียววรรณการพร้อม ลูกหลานนายสวิทย์คำแสงเป็นต้น ได้เดินทางมาเพื่อถวายภัตตาหารสังฆทานอุทิศให้คุณพ่อใหญ่สาร คุณแม่ใหญ่แตงฐานอากาศ พร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไป ในโอกาสนี้คงจะพร้อม ต่อไป ขอเจริญพรในสวิทย์คำแสง เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่โต๊ะหมู่บูชาขอเจริญพร น้อมจิตน้อมใจเด้อบูชาพระรัตนตรัย
ค่ะขอโอกาสหลวงตาครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเด้อค่ะ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทั้งพันปี แสงธรรมส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกา คงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นไป แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจูดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ ทั่วโลกา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอนดอน ปวงพระ พนมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ กราบไหว้ เพื่อสุขี
สาธ
จงปุราณีปวงข้า
เออเอาละ
เถิด
สาธุหลาย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มยังภันเต วิสุ วิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยา จามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยา จามา ต ติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยา จามา
นิมนต์มหา นิมนต์ละ
สีลังอาภรณังเศรษฐังศีลเป็นอาภรณ์ เป็นเครื่องประดับกายวาจาอย่างประเสริฐ สีลังกวาจามัปพุตังศีลเป็นเกราะ ป้องกันภัยป้องกันเวรในวัฏสงสาร ศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอด ตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะเหตุนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พึงน้อมน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมาทานพระไตรสรณคม และก็เบญจศีลอันเป็นข้อวัดปฏิบัติ เพื่อความสุขสงบร่มเย็นแห่งชีวิตด้วยตนเองว่าพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
สาธุ อามะพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ต่อไปเจริญพร ทอดผ้าไตรบังสุกุลเด้อ เอาเจแมมไม่เกี้ยวเอาผ้าไตรแล้วก็เข้ามาทางหน้าเด้อโยมสวิตมาจับนำกัน คุณแม่พอง คุณแม่หนูจันทร์พองคำอยู่แต่มาให้คุณแม่ไตหนึ่งมา ไม่เกี้ยวให้ญาติธรรมทางหลังนั่นไตหนึ่ง นางสาวที่ภากรภาคะจับนำกันเด้อ ญาติธรรมจากบ้านดงแคนใหญ่ คำเกินแก้วก็จะได้อุทิศให้คุณพ่อพรแม่ คำพา ผ่องคำ แล้วก็พ่อ มุสาภาคะ แล้วก็ส่งบุญให้แม่เจริญศรีภาคะเป็นต้น เอาจับน้ำกันได้หนึ่งมา เอาหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ ต่อไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้ พิจารณาปงธรรมสังเวช นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวัตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจา มาริสุจามาริสเร ตาเทวะ มาริสามิ นาทิเม ตสังสโย
สาธุพร้อมกันดังๆ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
วันนี้ได้รับสายทานศรัทธาจากนางสาวทิพากรภาคาถวายปัจจัย ชำระหนี้สงฆ์เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหาร600 บาทถวายบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร400 บาทรวมเป็น 1,000 บาทอุทิศให้พ่อมุสา ภาคะเจ้ากรรมนายเวรและก็นำส่งบุญ มอบให้คุณแม่เจริญศรี ภาคะจากบ้านตรงแคนใหญ่นอกจากนั้นก็คุณแม่หนูจันทองคำพร้อมญาติญาติทุกคนบ้านดงแคนใหญ่คำเขื่อนแก้วยโสธร ชำระหนี้สงฆ์เป็นค่าน้ำค่าไฟ และก็บำรุงธาตุขันธ์พระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร นี่รวมเป็น 1,000 บาทอุทิศให้พ่อพรแม่ คำพา ผ่องขำพร้อมบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไป และก็วันนี้ได้รับสายทานศรัทธาจาก นายมแม่แม่มคำแสงนายชวิตคำแสง พร้อมครอบครัวญาติญาติ ทำบุญถวายภัตตาหารสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อสาร คุณแม่แตนทานอากาศพร้อมญาติญาติถวายบำรุงพระพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการในตั้งต้นบุญใน 7,000 บาทอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาผ้าไตรว่างใส่กองเข่านะแม่แมวเจ๊แมว เอา เจริญพรคุณโยมชวิตนะจับผ้าบูชาซะก่อนเด้อผ้าบูชาพระพุทธเข้าพระพุทธซะก่อน นั่นเข้าไปข้างหน้า บอกกันแน่ว่า ผ้าพระพุทธผ้าพระพุทธ จับผ้าพระพุทธก่อน เอาตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเทานัง
เมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ปาริสุทธัง
ง นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมั
อิมัง
งสุป พยัญชนะสัมปันน
สุป
ัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนั
สาลีนัง
ง โอทนั
โอทนัง
งโอทกังวร
โอัทกังวลัง
ง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
บูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับเครื่องไทยธรรมเด้อถวายภัตตาหารสังฆทาน อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
มาตกะภัตตาน
มาติกะภัตตา
สะปริวารานิ
สะปริวารา
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ มาตกะภัตตานิ
มาตกะภัตตา
สะปริวารานิ
สะปริวารา
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิต
มาตาปิตุ
ุ อากีนันจา
อาคีนันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
กาลกตานัง
ง สัพพสัตตานั
สัพพสัตตานัง
ง ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มาตกาภัตตาหาร
มาตกะภัตตา
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีว
จตุปัจจัยไทยทาน
ร จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลาย
แด่พระสงฆ์
แด่พระ
ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรั
โปรดจงรับ
บ มาตกาภัตตาหาร
มาตกะภัตตาหาร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้ง
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโย้ชน์สุขในโลก
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลก
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่าง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพา
จงบังเกิดมี
จงบังเกิด
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้ว
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ย ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่
ให้แก่
คุณพ่อสาร
คุณพ่อสาร
คุณแม่แต
คุณแม่แต
ง ทานกา
ทานากา
ศ พ่อพร
พ่อพร
แม่คำพา
แม่คำพา
ผ่องขำ
ผ่องผัน
พ่อมุสาภาคา
พ่อมุสาคาภา
เป็นต้น
เป็นต้น
และขออุทิศให้
ขออุทิศ
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
อุปัชฌาย์อาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพาช
พร้อมทั้งบุร
น บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์
พาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจาก
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร
ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไขย
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจโยุ โห ตุ
สาธุ
ยกถวาย คณะสงฆ์ด้านข้างเด้อมาเจแมมนี่ยกขึ้นมาถวายผ้าไตร ภัตตาหารมาเขามาถวายนำกันเด้อ นึกถึงคุณพ่อสารแม่ แต่งฐานอากาศพร้อมญาติญาติ 1 2 3 สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุเอาภัตตาหารเด้อ เอายก สังฆทานคือการถวาย แก่สงฆ์ไม่ได้จำเพาะเจาะจงหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาต้นบุญมานี่เด้อมายกต้นบุญมานี่ เอาหนึ่ง จับนำกันนี่เนี่ยถวายหันเลยนี่ไกลๆหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาน้ำดื่มบัดนี้มาพอสวิตน้ำ ยกมาเลย สาธุกันครั้งหนึ่งเด้อหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
อ้าว